วัสดีค่ะ
นี่ค่ะสวัสดี เนี่ยเคล็ดลับที่ให้หม่าม้าทานก็คือชาเม่คริสตัลคอลลาเจน
คือเอ่อที่บอกว่าเจ็บเข่าปวดหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือทำงานด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี
ค่ะ
อืม
ปัญหาตรงเนี้ยพอทานตัวนี้เข้าไปเนี่ย
ค่ะ
คือเอ้ยมันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นี่เราไม่รู้สึกเลยว่าเอ้ยมันหายไปแล้วอะไร
นี่พี่เชียร์ชงแล้วเนี่ย
ใช
อย่างเงี้ยจากอาการต่างๆ
่ อันนี้เดี๋ยวจะชงให้ดู
ก็คือชงกับน้ำแบบนี้เลย
คือมันชงกับน้ำเปล่าได้เลยค่ะ
ฉีก กับกับอย่างอื่นด้วยได้ป่ะเชียร์
กับอย่างอื่นได้เลยค่ะ
โอ้สามารถที่จะใส่อาหารก็ได้คาวหวานได้หมดเลยพก
ใช่
สามตัวติดตัวเป็นซองเล็ก
ติดตัวไปได้
ๆ แบบนี้
ใช่ มีทั้งไดเปปไทด์แต่เปปไทด์เนี่ยจากปลาใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวดีอีกตัวหนึ่งที่หาได้ยากคือ type ทู เรื่องหน้าเรื่องผิวพรรณอย่างเงี้ย เหมือนอย่างหมาม้าอย่างเงี้ย ดูเด็กลงเด็กลงตลอดเวลาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เออนี่ แป๊บเดียว
ใส
ใส่แล้วอัดด้วยการสกัดมันพิเศษมันไม่คาวใช่ไหมคะ น้ำตาลก็ไม่มี แล้วก็ไขมันก็ไม่มี ฉะนั้นแล้วสุขภาพกับผู้ใหญ่เนี่ยเหมาะแน่นอน
อ่ะ
แค่วันละซองก็พอแล้วขอบคุณน้องเชียร์นะคะ
ใช่ให้เขาตัดสินใจเอง